Quiet
สวัสดีทุกคนนะครับพี่ออมจากช่องอเมริกาโน่นะวันนี้นะเราอยู่กันที่ นี่นะครับผมพัทยานะ มากับ
แฟนแทน หืม
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าอยู่เลยนะครับนี่
อยู่ตรงนั้นปะ
นะ
อยู่ตรงร่ม
เพิ่งจะ 8 โมงยังไม่ถึง8เลยนะครับยัง7โมงกว่าอยู่เลยนะ ไป
อยู่ตรงร่มๆตรงนั้น
รู้สึกเหม็นบุหรี่ นะครับ
น่าหรอ
จริงๆ ก็มีการจองโรงแรมไว้นะครับแต่ว่าเขาให้เช็คอินอีกทีก็บ่าย 2เลยนะคิดว่าอยากจะอยู่แถวๆนี้เที่ยวไปก่อนก็แล้วกันนะครับผม
ไปนั่งตรงร่มนั้นปะ ตรงนี้มันสายยางไทยที่ตั้งนาน
ศาสตร์ก็บอกเอามา
เออแม่ไม่หยิบมาตอนแรกว่าจะเอาสาดมา น่าจะเอามาอยู่มั้ง นั่งไปเลยชิวๆ ใครไม่ชิวเราชิวเอง
ดูกางเกงดูรองเท้าพี่ออมนะ
ได้รองเท้าเขา
สภาพนะมา ทะเลทั้งทีใส่รองเท้าคัชชูนะครับ จริงๆก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะก็เตรียม slipper มาเปลี่ยนด้วยนะครับแต่อยู่บนรถนะครับ
ทำไมกล้องเขาเป็นฟิลเตอร์หมอกแบบนี้ แฟนเรามาถ่าย
น้ำตอนนี้น้ำก็ยังไม่ลงนะครับเริ่มลงไปนิด แหละ แต่ก็ยังไม่ลงดีนะครับ
กล้องมองทำไมอันนี้กล้องไม่สวย
ตอนนี้อยากได้รองเท้าแตะมากเลยนะทุกคน ดูดิ แล้วเมื่อกี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนรองเท้าก่อนลงมานะครับดู <laughs> ก็นั่งอยู่ตรงนี้เลยนะ หน้าทะเลเลยนะครับ อันนี้คืออะไรคือจะอาบแดดเหรอเธอ ฮะ
เอาแดดมาเหรอ
จะอาบแดดเหรอ
<laughs> น้ำยังไม่ได้อาบเลยอาบแดดแล้ว
จริงๆมันก็แดดตอนนี้มันก็ยังเป็นอันนี้อยู่อ่ะมันยังเป็นวิตามินดีอยู่นะครับก็ยังพอได้อยู่นะ
ตอนเช้า
นี่นะฮะ
ใครยิ้มให้แล้วก็ยิ้มให้ <laughs> ไม่รู้อะไม่รู้จักใครสักคน
เรือเต็มเลยนะทุกคน เนี่ยแถวเนี้ยแม่งมีแต่เรือนะครับสปีดโบ๊ท
อุ้ยแฟนเขาอยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
นะ
เขาถอดเกิบตรงนี้ได้ไหมสา ลงมานี่
ลงมานี่อะไร ใส่เกิบอยู่ ไม่ได้เปลี่ยนเกิบแตะมา เงาเลย
ไม่เอาตรงนี้เอาตรงนี้ปิดป้าคนนั้น ขอตรงนี้ไม่เห็น
CG ออกก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เอาลองหายใจได้ไหม ฮะ
มันไป CG ออกได้นะ
เออจริงด้วยว่ะ เดี๋ยวรออีกรอบนึง ได้แล้ว น่ารักไหม
โอ้ครับ
ถ่ายเจอแล้ว เดี๋ยวแม่เห็นเราที่แบบ <laughs> ไหนบอกไม่เล่นน้ำ
เดี๋ยวมันจะมันนะ นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดชมวิวข้างบนนะครับเนี่ยเพิ่งจะขึ้นมาเมื่อกี้เลยนะ จริงเขาก็มีร่มมีอะไรให้
ถ้าเราไม่ได้ซื้อเราก็ไม่ต้องซื้อ
เขามีร่มมีอะไรให้เช่า
อ๋อที่นี่เอาร่มอ่ะ
ตามสบายเธอกะ
ให้เรียบร้อย เขาเรียบร้อยไหม
นี่มีตรงนี้แหละ
ไม่ใครเห็น
เรียกไหมอ่ะ
นี่ไงตั้งอยู่ด้านหน้านั่นต้องอยู่ฝั่งนู้น
เอาเหรอ ไป
น้อง น้องจริงจังแล้วเนี่ย
นี่อยู่ข้างบนนี้นะครับ
นี่แรงตรงนี้ เลิศอ่ะ
ตรงนั้นนี่เรือเยอะมากเลยนะเรือสำราญก็มีนะดูสิ
ถ่ายไปก่อนค่อยลง
นี่ก็คนอินเดียเขาก็มาเที่ยวกันนะฮะก็มาถ่ายรูปกันนะ
นี่สวยอ่ะ ตึกนี้น่ากลัวจัง
นี่คือวิวจากข้างบนนะครับ ที่เขาส่องอยู่ตรงนั้นก็คือกล้องส่องทางไกลนะ
สวยมากเลย นี่ตรงนี้สวยอ่ะ
ตรงนี้จริงๆเขาก็ไม่ให้บินโดรนนะ ก็วิวตรงนี้ก็สวยดีนะครับผม นี่นะ
สวยอ่ะตรงนี้สวย ไม่มีตึก
แถวนี้ก็เป็นหาดทรายแก้วอะ
นะ เห็นต้นไม้นะรถน่ะตัวนั่นน่ะ
ก็สิ่งที่ต้องระวังตอนนี้นะคือระวังกล้องโดนลิงฉกนะฮะ
<laughs>
อยู่แถวนี้แหละนะเต็มเลยนะ
โอ้ยน้องก็ซนเกินอ่ะ
เนี่ยต้องระวังกล้องโดนลิงฉกนะ
เปลี่ยนเป็นหาดลิงฉกเหรอ หาดลิงฉก
เดี๋ยวมันจะโดดแล้วมันจะมา ตอนนี้ก็เปลี่ยนรองเท้าเรียบร้อย
อุ้ยแต่สวยนะ
นะ เปลี่ยนรองเท้าแล้วเพราะว่า เดี๋ยวก็ต้องลงหาดนะฮะก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นอย่างเมื่อกี้นะครับผม นี่ ต้
มันลงมาแล้วอ่ะทำไมมันตั้งใจมาแบบนี้
องระวังมันฉกของด้วยนะ
ตูดมันแดงมากเลย มันขโมยหูแก้วของเรา ก็ไม่ร้อนนะแค่น้ำไม่ร้อนแดดดำไปเลย ดูอ่ะ ว้าวอะไรเนี่ย
คนก็ เยอะอยู่นะ แต่หาดก็สวยดีนะครับ
อุ้ยแต่สวยจริงน้ำใสมากเย็นด้วยตอนนี้เย็นเลย สะดุดต่อ
ส่วนใหญ่เขาก็จะค่อนข้างมา
เนี่ยเราจะนั่งไหน
ชอบมาเล่นน้ำกันตรงนี้ นะครับ เพราะว่าตรงนี้น้ำมันจะสะอาดกว่าตรงชายหาดพัทยาเมื่อกี้นะ
ต้นไม้เหรอ
ที่นี่ก็ตอนนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ แถวนี้คนเขานิยมมาเล่นน้ำกัน เพราะว่าน้ำมันสะอาด
นี่ฉันอยาก ที่สวยอะเธอ ถ้ามันจะสวยขนาดนี้ก็ไปนั่ง
อุ้ยร้อนร้อน ขอใต้ต้นไม้
อยู่ตรงใต้ต้นเนี่ย
นี่จากตรงนู้นเลย เดี๋ยวเราเริ่มไปเดินจากตรงนู้นนะ
นิสัยนุ่มๆอันนี้
ไป แดดก็ค่อนข้างแรงอยู่นะเวลานี้นะครับ เกือบเที่ยงแล้วนะ
โคตรร้อนเลย แทนที่เดินจากตรงนี้เลย โคตรร้อนเลย
ทรายร้อนมาก ขออภัยในเสียงลมด้วยนะฮะ
สวยๆอ่ะเธอซื้อเอาไว้
ไปฝั่งนู้นไหมไปเริ่มจากฝั่งนู้นเลย ก็ไม่รู้ว่ากล้องมันจะ overheat กี่โมงนะ
อ๋อเย็นเลยโอ้ย
ปูนะอันนี้มันรูปู
อุ้ยมันเป็นปูอ่ะ มันไม่ใช่ปูแล้วมันมีอะไรก็ไม่รู้โผล่มาไม่เป็นรีบๆเดินที่มันน่ากลัว
ปูรูปู
เนี่ยมันเดินออกมาเห็นปะ ถ่ายที
ถ้ากล้องมันตัดก็แปลว่ามัน overheat นะ
แฟนเขาขอถ่ายก่อนอย่าเพิ่ง ขึ้นเลย
ไป ดูดิใสเลย
โอ้โห
แต่จริงๆวันนี้ดูพยากรณ์อากาศแล้วนะ ฝนไม่ตกนะครับ ก็
นั่นค่ะ
อะไร
น้ำมันใสมากเลย เย็นมากเลยอ่ะ โอ้น้ำใสจริงน้ำเย็นมาก ดีอ่ะ ไม่มีอย่างนะแต่ว่าแฟนเราไม่มีรองเท้าเขาไม่กล้าเหยียบอ่ะ
ขอไปดูก่อนได้ไหมว่ามันเป็นอะไรอ่ะ
ถ้ามันจะเต็มตูดฉันขนาดนี้ตูดฉันเปียกเลย
น้ำใสมากเลยทุกคนดูดิ นี่
เขาถ่ายรูปอยู่
ฮะ
ไปอยู่ตรงนี้ก็ได้
น้ำใสมาก เนี่ยดูดิ คือความใสของน้ำนั้นอันนี้คือเห็นพื้นเลยนะเนี่ย น้ำมันใสมากดูทุกคน ที่นี่น้ำใสมากนะคนส่วนใหญ่ก็จะชอบมาเล่นน้ำกันที่นี่นะเพราะว่าน้ำมันใสนะครับผม
แฟนถ่ายตรงนี้สวย
ตรงไหน
ตรงเนี้ยยืนเลย
ไหนจะถ่ายตรงไหน
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยดู
เขาไปยืนตรงเนี้ยนะ
ใช่ดูมันเห็นพื้นเลยเห็นปะ
ตีนเป็นแผลเลย
อะไร มันเจ็บ
ดูเป็นแผลเลย
โดนเหมือนกันมันคมอ่ะก้อนหินเนี่ยไปเหยียบมัน
ตอนนี้ตีนเป็นแผลเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ๊ยแฟนเขาเดินยากมากเลยค่ะกางเกงยาว
เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นดีกว่านะฝั่งนี้คือไม่ได้เอารองเท้ามานะครับผม
โอ๊ยโอ๊ย
นี่ใครชวนมาเนี่ยฝั่งนี้
ขามันกางเกงเขายาวอ่ะเขาเดินยาก ก็ลุงลัง
โอ๊ย
นี่ได้เลย
โอ๊ย อย่าดึงดิอย่าดึงดิอย่าดึงดิเดี๋ยวล้มกันหมดเลย
ไม่ถ้าขึ้นมาขอโทษค่ะ
ตีนมันแผลทุกคนดู เชย
เดิน เดินตรงเห็นต้น กางเกงมันยาวมันเดินยาก
แพงต้นเหรอ แพงต้นน้ำก็ต้องสีเขียวดิวะ
เอาสีเนี่ยแหละ ดูหัวเนี่ย
ดู นี่ทุกคน นี่นะตีนมันแผลเรียบร้อยนะครับ
ดึงเสื้อทำไมเสื้อในออกแล้วเนี่ย
ไป
ไป อีบ้า
เจ็บตีนเลยนะทุกคน
หัวเป็นแอร์เรียวดู
น้ำตรงนี้แม่งอย่างร้อนเลย นี่อะไร ต่างคนต่างแอบถ่ายกันและกัน
น่ารักที่สุดเลยแฟนนี้นะเด็กนั่งเล่นนะ
โอ้ขาเดินไปฝั่งนู้น
ไม่ชอบสีชมพู ไม่ชอบสีชมพูเหมือนเขาแน่เลยตอนนี้กี่โมงอะ11 โมงอยู่เลย ได้นอนกี่โมง
เนี่ยเกือบเที่ยงแล้วนะเนี่ย
เราจะได้นอนกี่โมง
เรายังมีเวลาอีกเยอะเดินไปเดินมาก่อน
กางเกงจะหลุด กางเกงหนักมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้เปลี่ยนที่แล้วนะพรุ่งนี้จะไปเกาะล้านกันนะครับผม
ก่อนแล้วนี้ขอถ่ายรูปฉ่ำๆ
นี่เดี๋ยวจะแวะถ่ายรูปกันตรงนี้สักนิดนึงแล้วกันนะ
รูป
ก็เที่ยงกว่าแล้วนะเริ่มตอนนี้เที่ยงประมาณเกือบ10 นาทีแล้วนะ
เที่ยงนี้พระอาทิตย์อยู่กลางหัวพอดี ร้อนค่ะ
แต่เที่ยงนี้มันจะยังไม่ร้อนเท่าสักบ่ายสองบ่ายสาม เที่ยงนี้ยังพอโอเค
เราเดินไปนู่นเลยไหม ไปได้ไหมวะ
ลึกด้วย ไอ้ถ้าให้เขาไปอะเขาไปได้
ยืนถ่ายตรงนี้ไหมล่ะ
ติดคนไปฝั่งหลังนู่น นี่เดี๋ยวแวะถ่ายตรงนี้ก่อนนะ
ระวังเหยียบดูตีนด้วยดูตีนด้วย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปฝั่งนู้นกันอีกรอบนะครับผม โดยที่เราจะใส่รองเท้าขึ้นไปนะเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ใส่รองเท้ามานะแล้วทีนี้
หลับ
ออมโดนบาดนะครับผม
ตื่นมาอีกทีผิวเปลี่ยนสีเลย มาครึ่งทางแล้วหาที่ได้
นี่ เดี๋ยวจะแวะถ่ายตรงนี้สักนิดนึงแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะค่อนข้าง สวยนะแล้วก็ ไม่ค่อยมีคนนะครับผม
เนี่ยตรงเนี้ยแฟนตรงเนี้ยแล้วก็ถ่ายไปฝั่งนี้ ไป เราจะได้ถ่ายแล้วก็ถ่าย
อ่ะได้ยัง <laughs> เย่ เย่ เย่
เอียงแล้วกล้องอ่ะมัวแต่เย็ดอะไร
อ่ะ
ได้ละ
ชอบไหม
เด็ก นะ
โอ้ดูตอนนี้รู้สึก เริ่มแสบๆนิดนึงแล้วนะอุตส่าห์โบกมานะครับครีมกันแดดนะ
ดูดิ ดีไหม
อ๋อ
มันต้องดีสักรูปแหละเพราะว่านี้หัวมันดูดิเขาไม่ได้สระผมแล้วดูผมมันเป็นกีบแล้วมันจะพันกันหมดเลย
นี่ อุตส่าห์โบกครีมกันแดดมานะยังรู้สึกว่าเริ่มจะ
เฮ้ย แฟนดู
นี่นะ
ลมติดมือเขาดูผม
นี่นะทุกคนอันนี้ขนาดโบกกันแดดมาแล้วนะ นี่เรายังรู้สึกว่ามันเริ่มจะไหม้แล้วนะครับ
ปู ปูน้อย
ปูไม่ใช่ปูเสฉวนปูเฉย
น่ารักไปน่ารัก
ปูเฉย
ไอจิ๋วไอจิ๋ว ไอจิ๋วอุ้ยอุ้ยตอนนี้น่ารักมันจะไปกับเขาปะ ไปกันไหม ไปด้วยกันไหมปูปูอุ้ยมันลูกมัน
ปะ
โอ้อันนี้ขี้ปูเหรอ ปูปู
ขี้ปูอะไรมันขุดดิน
ปะ ไปด้วยกันปะ
<laughs> จะไปจับมันไปแกล้งมันทำไมเนี่ยฮะ
โอ้ บ๊ายบายอันนี้รูมันเล็กแต่เข้าบ้านนะ <laughs> ไปปิดบ้านมัน
มันจะไป หารูอื่นเนี่ยขึ้นมาเต็มเลยเนี่ย
โอ้โหแดงเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้ my god
แดง ตักดิน มันแบบเปลือกอะ
คือเห็นเขานอนอาบแดดกันนะ <laughs> ไม่ไหวนะครับผม อันนี้ขนาดเราเดินแป๊บเดียวนะโบกครีมกันแดดมานะครับ ยังจะไม่ไหวเลยนะ อะไร
เนี่ยตรงนี้สวยไหม เนี่ยตรงนี้สวยมากแล้วแฟนดูเมฆ เอาตรงนี้ปะถ่ายตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ยเลย ไป
คนเยอะ
ไม่เยอะตรงนี้ ต้องอมมันจะเยอะ
เดี๋ยว ตอนนี้ต้องกลับไปเอารองเท้าก่อนนะครับรู้สึกร้อนเท้ามากเลย
ไม่โวยขนาดเลยอะ
ดูสิ ร้อนมาก
แฟนมาเดินร่มๆนี่
นี่ เดี๋ยวจะขึ้นไปบนนู้นกันนะ พอดีตอนนี้ไป เอารองเท้ามาแล้วนะครับ รู้สึกว่าเดินยากมากเลยตอนนี้
ใช่ เหมือนโดนดูด
แอบร้อน
เพราะว่าเรารีบไปรีบมาเถอะ
เขาก็มีกาต้มน้ำร้อนให้นะ แล้วก็มีแก้วกาแฟนะครับ แล้วก็มีกาแฟนะ เหมือนจะเป็นกาแฟดำนะครับโอเคเลยนะ เป็นกาแฟดำนะ ออมกินกาแฟดำนะครับ เขาก็มีกาแฟดำให้นะ นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้า แป๊บนึง เปิดก่อน ให้แน่ใจว่าไม่มีใครแอบอยู่ด้านใน โอเค แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ แล้วก็มีเซฟนะครับ ไม่แน่ใจว่ามี slipper ให้ไหมนะ โอเค มันไม่มี slipper นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยมีไดร์เป่าผมก็ยังโอเคนะ นี่คืออะไร ไฟฉาย อ๋อ เป็นไฟฉายนะครับ แล้วก็มีไม้แขวนนะ เขามี slipper ให้ด้วยนะเนี่ย เพิ่งเห็นนะ อยู่1คู่นะครับผมก็โอเคเลยนะ ซื้อของกลับไปเก็บบนห้องอ่ะ ค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับผม นี่นะ ก็จะมานั่งปาร์ตี้กันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเกาะล้านกันนะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับผม